สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อน พบพ้อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้เฮาไปไสน้องสลา รอลุ้นนำกันพี่น้องว่าเฮาสิไปไส ก็ไปหลายคนพี่น้องเอ้ย
อันนั้นผมยาวอยู่
สยามราคาดี
พระราชา
สดจอย
เธอได้ เธอได้ มึงเลยเด้อ สบายดีพี่น้อง โอ้ย พระเอกเลิศเลอ แล้วขอบแจ้ เอาก็น้อยเจ้านะ
กำลังเดินทางพี่น้อง อันนี้ของที่เฮาสิไปเฮ็ดโรงทานกันในมื้อนี้ มีข้าวปุ้น มีหมากหุ่ง หลายๆ อย่างพี่น้อง
ไปหาถ่าย ไปหาถ่ายคลิป
กำลังเดินทางพี่น้อง รอลุ้นนำกัน ว่าเฮาสิไปบ้านหยัง มาฮอดนี่พากันลงย่าง <laughs> ปาดเจ๊ เอา <laughs> สะจอย เจ้าคือได้ย่าง ละบ่าวเฮาอยากกินตลาดน้อย <laughs> ย่างมาผัดมาเจอเขาเจ้าลงแขกเกี่ยวข้าวพี่น้อง ไอ้เฮฟ เฮาสิลงแขกเกี่ยวข้าวซะก่อน เฮาจังสิไป
ลงมา
<laughs> มาโถเจ
สบายดีพี่น้อง
พุ่นนะ ย่างนำหลังหมู่อีกเด้อพี่น้องเอ้ย
จุกฮีจุกก้นอยู่ สวัสดีค่ะ
<laughs> แต่งตัวจะสวยแล้วนะเจ๊ ทำไมพูดแบบนี้ สวยและรวยมาก
อ้วนไปนำแน่ ไม่ไหว
ไปทางดำนี่
ไปทางดำนี่แม่ โอ้ย
เน่น่ะ เอา
หัก
ย่างพี่น้องเอ้ย เป็นทีม เป็นทีมงาน สิพากันไปเฮ็ดโรงทาน เอาบุญช่วยเหลือภัยน้ำท่วม อยู่บ้านสองคอน ละหาน้ำ เมืองสองคอน หลังจากที่น้ำบกแล้ว เฮาก็พากันไปเฮ็ดโรงทานกันเนาะ ปีแล้วนี่เฮาก็ไปตั้งหลายเทื่อพี่น้อง แต่ปีนี้เฮาหาก็สิไปเทื่อแรก เทื่อผ่านมานะเฮาบ่ได้ไปพี่น้อง เฮามาซอยอยู่แต่ว่าเฮาบ่ได้ไป มาซอยเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ รอบนี้เฮาก็ไปด้วยตัวเองพี่น้อง ระหว่างนั่งรอรถ นั่งรอรถอยู่สุขศาลาบ้านหนองนกเขียนพี่น้อง สะจอย
สวัสดีพี่น้อง หนาวพี่น้องเอ้ย
หนาวเบย ย่างมาเมื่อกี้นี่ยังบ่ฮ้อนอยู่นะ เพิ่นไปยืนโบกรถบ่เนาะ อ้ายเฮาน่ะเนาะ ไอ้บอย นี่ก็เป็นร้านค้าอยู่ในแคมทางดำ ย่างไปนะเจ๊ เจ๊เพิ่นสิไปซื้อหยังเนาะ แวะเขาเอาน้ำแข็ง แวะเขาเอาน้ำแข็งอยู่ปั๊มน้ำมัน ไก่ลาด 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 โอ้ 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 มันก็สิมืดแหน่เด้อพี่น้อง มีแต่สาวๆ ทั้งนั้นเลย
บ่นี่พี่น้อง
เอาออก ฮอดในเมืองแล้วพี่น้องเอ๋ย ฮอดในเมืองแล้วพี่น้อง บ้านปากซอง บ่อนที่เฮามาเลาะตลาดเมื่อวานนี้เด้พี่น้อง เฮาก็สิมาจอดเอาข้าวปุ้นที่มาสั่งไว้มื้อวาน 100 กิโล
มาสู้
ช่วงนี้ได้กิน 100 กิโล
หามาหาผู้ชายหำใหญ่
มันพอดีกับน้ำบ่สะ 100 หนึ่งน่ะ
ไปกับซีดกันแหละ
สั่ง 100 โล
อันนี้ก็บอกทางมีสอง
ปาด เจ๊เจ้าคือเก่งแท้
ประมาณ 130 130 โล ถุงละ 10 โล
แล้วเมียอยู่นำเมียข่อยคือบ่นะ
ไปดิพี่น้อง
เอาเพิ่มบ่
สิเอาเพิ่ม
แถมเข่งหนึ่ง
เข่งละ 10 โลแหละพ่อใหญ่
ครับ จับเฮ้ย
เหม็นยังวะ
ซื้อข้าวปุ้นพี่น้อง พี่น้อง ทางลงละหาน้ำ รถติดเนาะ บัว บัว ผักชีแยง ผักชีแยง อันนี้นะแขนอยู่ ผักนัด ยัง
ดีใจ
ยัง ฟิวอยู่นะ ฝั่งเบื้องนี้ก็สิเป็นตลาดพี่น้อง ตลาดสด ตลาดเสื้อผ้ามีคู่มื้อ
เอาคือบ่ขอไปนำ จ่อย คือว่าแบบฟ้องน้องหัวหน้า
ข้าวปุ้น 130 กิโล
ลุงแล้วไปซื้อหยัง ทำไหน
นี่เด้ในห้างนี่ ลงมาซื้อของพี่น้อง อ้ายเพิ่นซื้อของ
บ่ยัง โอ้ ค่าเดลเมอร์ ค่าเดลเมอร์
เอาขนม ซื้อขนมเพิ่ม ขนมไข่ถุง 16,000
ยังเพิ่นเด้อ ยังบ่ได้ออกเด้อ อย่าลืมเด้อ ให้ก็ได้ ให้เพิ่นส่งได้
ซื้อขนมเอลเซ่ ทางนี้สิเป็นน้ำหวาน เอาน้ำหวานนำ
อยากจะสั่ง
เออ เอา
สี่แพ็ค
ทางย่างไปเบิ่งน้ำอัดลมกับบ่าวดาวบ้านนาพี่น้อง
เฮาก็สิซอยอยู่สองแพ็คพี่น้องเฮาก็บ่ค่อยมีเงินปานใดแต่ว่าอยากซอยนะอยาก
เอาสี่แพ็คหันได้สะ
ของไก่ของเบาไก่ ทางใดร้านทางใด
นี่แหละนี่ตอนนาอ่าน แพ็คละ100ได้เนาะ ใส่นอ
สิมีแล้วกันปานนี้นะเนาะ
คุณได้พูดอยู่ใน น้ำเขียว ขวดน้อย
โคตรใหญ่บ่มีละ
น่าสิมีอยู่มั้ง
เดี๋ยวเอา
มาหาน้ำอัดลมน้ำเขียวพี่น้อง น้ำส้มสองน้ำเขียวสี่พี่น้อง เอาน้ำเฮาได้อันนี้นะ <laughs> ถือให้เฮาแหน่เฮาถือมาแต่พุ่นได้
มันเอาถือมันสิเบิดทันติ
กินโลด400นะของเธอนะ เอาไหมเฮา
เนี่ยเอาไปพัน
เออ
เอาไปรอบไปบ่
เอามายัง เอาสี่เฮาอะ
พอดีครบบ่
เออ เฮาคืนเธอ100แล้ววะ
ใบยังไปหา
เออเธอเอาสี่แพ็ค
นี่นะ ใส่
บ้านเฮาหิวไปเองบ่
แล้วรถเข้ามาจอดนะ
เลยแต่น้ำมัน
ฮะ
น้ำส้มเบิดบ่มีน้ำยังแหน่
จะไป
เอาน้ำแดงน่ะ
เอาน้ำแดงสาว อันนี้เป็นส่วนของเฮาแล้วก็ของเบาดาวบรรณาแล้วก็ของไผอีก
เอาไก่
เบาไก่
เอาไก่ในหกแพ็คแต่วันบ่มีน้ำกิน
เบาไก่หกแพ็คเบาดาวบรรณาสอง
เงิน
เฮาสองเฮากับบ่มีเงินเนาะพี่น้องเนาะ
เงินของเจ้าของเลย ของเจ้าของ
เฮาก็เอาเงินเจ้าของออก
บ่สั่ง ของมีเลยบ่
หกแพ็ค เฮาก็สิได้เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้พี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนสบายดี
เอาไป